สวัสดีค่ะ พบกับฝนที่ myhome-mag ดอท คอม นะคะ ในครั้งที่แล้วเราพาทุกคนไปชมการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงส่วนที่เป็นห้องนอนและส่วนทำงานของบ้านพี่ต้นหอมกันมาแล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปชมการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงส่วนนั่งเล่นและตู้เสื้อผ้ากันค่ะ เดี๋ยวไปชมกันว่าออกมาแล้วจะสวยงามมากแค่ไหนนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ
อ่าโซนนี้ครับเป็นโซน ที่ เหมือนไว้ทำงาน แล้วก็ก็ทำงานแหละ แต่บางทีมันเก่าแล้วแล้วก็หลายๆอย่างมันมันเริ่ม
ค่ะ
มันเริ่มพอนั่งแล้วเริ่มรู้สึกไม่อยากทำงาน แต่คือคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นที่ของพ่อก็ใช้ด้วย เราก็ใช้ด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าทำห้องใหม่เนี่ยก็มี มีความคิดว่าจะคงต้องซื้ออะไรที่แบบว่าใช้สำหรับทำงานของเราเองจริงๆ แล้วก็ต้องทำโต๊ะทำงานที่แบบ ให้รู้สึกอยากทำงานมากขึ้น เพราะว่าตรงนี้พอมัน ด้วยอากาศร้อนด้วยด้วยอะไรด้วยมันก็
ค่ะ
เลยไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้านเท่าไหร่ ถ้าเกิดทำให้บ้านมันโอเคขึ้นก็น่าจะได้ทำงานที่บ้านมากขึ้นได้อยู่บ้านมากขึ้น แล้วของทุกอย่างก็
ก็จะเห็นว่ามีรูปถ่ายเยอะแยะ
ซึ่งก็ยังไม่รู้จะไปวางที่ไหน ยังไม่ได้จัดระเบียบระบบอะไรหลายอย่างหนังสือบางอันก็ยังอยู่ในลังเก่าๆอยู่เลยไม่ได้เอาออกมา
อ๋อในกล่องอะไรพวกนี้นี่เป็นหนังสือหมดเลยใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ครับ
ตรงห้องทำงานนี้ยังอยู่ติดกับโซนแต่งตัวเลยด้วย
ใช่ ก็ ก็ยังติดกับโซนแต่งตัวอยู่ เพราะว่าไม่รู้จะไปวางไว้ที่ไหนเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าเรายังไม่ได้จัดระเบียบระบบห้อง โซนนี้คือโซนที่เป็นห้องพระที่บอกที่เมื่อก่อนก็เคยนอนตรงโซนนี้มาก่อน ให้เหมือนเขาเป็นที่ส่วนตัวของเขาไปเออเป็นห้องที่แบบไว้เขียนหนังสือไว้นั่งเล่นนอนเล่น
เป็นห้องของคุณพ่อไป
No consolation prizes. Spit out your lies and chewing gum. Cut off your head, that's it. If you look like that, I swear I'm gonna love you more. No consolation prizes. Spit out your lies and chewing gum. Cut off your head, that's it. If you look like that, I swear I'm gonna love you more, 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 more.
พี่โอสวัสดีค่ะ
อ้าวฝนสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะโอ้โหห้องเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคะพี่โอนี่จำไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้พี่โอจะมาพูดถึงไอเดียในการตกแต่งห้องเปลี่ยนห้องนี้นะคะให้กลายเป็นห้องใหม่แบบนี้ค่ะสวยงามมีไอเดียอะไรบ้างมีรายละเอียดอย่างไรบ้างพี่โอจะมาเล่าให้เราฟังกันค่ะวันนี้
ใช่ ก็เข้ามาจากห้องมุมแรกเลยก็น่าจะเป็นโต๊ะทำงานส่วนทำงานที่เห็นนะว่ามีการทุบผนังปุ๊บเราก็เอาโต๊ะทำงานมาตั้งแล้วก็มาถึงส่วนที่เป็นรางรับชั้นพวกนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็รางนี่ดูแปลกตาเลยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยเห็นรางที่ติดแบบลอยๆแบบนี้
ใช่เพราะจริงๆแล้วรางพวกนี้ติดรอยไม่ได้นะเราต้องเอาตัวรางเนี่ยไปติดกับตัวกล่องกล่องเหล็กนะยึดเข้าไปเลยแล้วก็มีขาทำขาขึ้นมาให้เขานิดนึงนะแล้วก็ตัดไม้ตามขนาดเข้ามาติดให้
ค่ะ
สังเกตว่าไม้ ชิ้นนี้นะคะก็เป็นไม้ที่เราสั่งขึ้นมาเป็นล็อตเดียวกันคือไม้ยางเพื่อที่จะให้คุมโทนสีของไม้ให้มันเข้ากันทั้งห้อง
ค่ะ ก็สังเกตว่าทั้งไม้ทั้งชั้นวางของตรงนี้ชั้นชั้นด้านหลังนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะคะก็คือสั่งให้มันคุมธีมกันนั่นเอง
ชั้นด้านหลัง ใช่ ใช่ให้มันอยู่ในโทนสีเดียวกันทั้งหมดแล้วก็จะควบคุมมันง่ายขึ้น
ค่ะแล้วที่เห็นนี่น่ารักมากเลยด้านหลังนะคะ
อ่า อันนี้คือแผ่นสังกะสีนะสามารถติดแมกเนตแบบนี้เข้าไปได้ทำให้เราสามารถติดอะไรก็ได้ติดโน้ตพวกนี้เข้าไปง่ายๆเข้าไป
ค่ะ แล้วด้านหลังติดด้วยอะไรอะคะพี่โอ
อันนี้เป็นตัว สาม เอ็ม สาม เอ็มสองหน้าแบบเหนียวพิเศษเลย
อ๋อที่ เดินมาดูด้านนี้กันต่อก็ทำเป็นชั้นวางของคล้ายๆกันกับชั้นวางหนังสือตรงนู้นนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ลอยอันนี้คือแบบ
อันนี้คือปกติที่คนส่วนมากเขายึดก็คือเป็นการยึดกับผนังโดยตรงนะอันนี้เป็นรางที่สำหรับ heavy duty ก็คือรางคู่มีสองล็อกต่อกัน
ก็ต้อง บอกเพื่อนๆให้ให้ให้เข้าใจกันก่อนนะคะว่าชั้นวางหนังสือนี่ควรจะรับน้ำหนักได้มากเพราะว่าความจริงแล้วหนังสือมีน้ำหนักมากเมื่อยิ่งวางรวมกันอย่างนี้แล้วก็ต้องเลือกแบบที่
ใช่ อืม
แข็งแรงทนทานพอสมควรเลยนะคะ
เพราะว่าตัวเจ้าของบ้านเองเนี่ยก็มีหนังสือค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเรียงกันขึ้นไปจนสุดเลยใส่เข้าไปได้เต็มที่
ที่เยอะ